สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้ครับท่านประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยตอนนี้ดิ้นอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้ครับท่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเนี่ยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจใครล่ะจ๊ะเนี่ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมกระแสข่าวครับท่านออกมาเป็นสองกระแสนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์ครับท่านหลังจากนั้นเนี่ยโอ้ยซัดกันเองไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเกิดความเอ้ยมีรอยแตกมีรอยปีในพรรคประชาธิปัตย์แล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจข่าวหนึ่งออกมาว่าเนี่ยเฉลิมชัยศรีอ่อนเข้าร่วมครม.อิงหนึ่งอะไรประมาณนี้กับเลขาธิการพรรคแล้วเกิดอะไรขึ้นต่ออีกอันหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยยังไม่ได้รับหมายเรียกเชิญนะครับท่านผู้ชมเทียบเชิญเข้าร่วมรัฐบาลอะไรประมาณนี้ก็ส่งผลให้ตอนนี้ชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านบอกว่าเนี่ยเนี่ยเราต้องเคารพมติพรรคนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติพรรคจะไปแบบนั้นเราก็ต้องทำใจเฮ้ยแล้วผมไปเห็นพาดหัวนะครับท่านผู้ชมหรือหัวพาดข่าวไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเนี่ยใน TikTok ถามว่ายังไงวะเนี่ยมีการขึ้นแคปชั่นไว้เฮ้ยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติประชาธิปัตย์ไปเข้าร่วมไปเป็นข้ารับใช้ของอุ๊งอิ๊งอะไรประมาณนี้ลูกทักษิณชินวัตรที่เคยขับไล่มาตลอดเนี่ยชวนหลีกภัยจะเอาหน้าไว้ที่ไหนแล้วก็จะเอาหน้าไปบอกคนใต้ไว้ว่าอย่างไรดีอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องขอแนะนำไว้เฮ้ยถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงนะเนี่ยต้องเติมหรือไม่ไว้ก่อนเอาหน้าไว้ตรงไหนเอาหน้าไว้บนหัวกระบาลมึงเนี่ยที่เดิมเลยแล้วก็ยังไงต่อจ้ะเนี่ยเฮ้ยอันนี้มึงต้องไปแก้เองนะเว้ยเฮ้ยชวนหลีกภัยฟังอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยเบื้องหลังประชาธิปัตย์โหวตนายกรัฐมนตรีครับท่านชวนหลีกภัยนะเนี่ยโผล่แฉดิวล่วงหน้าครับท่านร่วมรัฐบาลคาใจนะเนี่ยทำไมมันเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมซัดปปสครับกปปสครับท่านนั่งรัฐมนตรีก็ไปที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านหัวเทพเอ้ยไม่ใช่สุเทพนะครับท่านผู้ชมอาจจะช้ำในอกตมหรือว่าเอ้ยแทบจะมุดดินหนีนะก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้นะเนี่ยกระแสข่าวลือมาอีกแล้วเฮ้ยถามทำนองไหนอีกแล้วข่าวลือทำนองว่าตอนนี้สอที่จะแตกหักนะครับท่านผู้ชมกับลูกถามลูกยังไงสุเทพไปมีลูกเมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ลูกที่ว่านี่คือลูกเลี้ยงสุเทพนะครับท่านผู้ชมเอกนัฏพร้อมพันธ์ครับท่านแต่รู้สึกว่าตอนนี้นะเนี่ยเฮ้ยสอที่จะแห้วอ่ะในการขึ้นไปรัฐมนตรีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมสาเหตุคือโดนคดีกบฏกปปสอะไรประมาณนี้แล้วก็อันนี้นะครับท่านหลายภาคส่วนก็ประท้วงมานะเนี่ยบอกไว้เฮ้ยเพื่อไทยมีปัญญาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยหาคนดีๆกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอถามยังไงจ้ะเนี่ยถึงเอาไอ้ละวะเนี่ยลูกเลี้ยงไอ้เทือกอะไรประมาณนี้มาเข้านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ประชาธิปัตย์นี่ผมไม่เกี่ยงเท่าไหร่ครับท่านถามทำไมจ้าเพราะไอ้กลุ่มใหม่นี่มันเป็นปรปักษ์กับชวนหลีกภัยของผมนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยศัตรูของศัตรูตอนนี้เป็นมิตรก่อนเลยครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อทีนี้ทีนี้พอมันมานะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์มันมานี่อยากจะเห็นหน้าเห็นตาชวนหลีกภัยเหลือเกินกันเลยทีเดียวอยู่ในสภาทีนี้มึงจะทำอย่างไรวะเนี่ย ถามทำไมต้องอยู่แบบนี้มันจะยืดหน้าไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่มีอะไรให้ขายเอ้ยไม่ใช่ขายได้ขายได้แต่ขายได้ที่ว่านี้น่าจะเป็นขายขี้หน้าหรือเปล่านั่นก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านโดยตอนนี้สอที่เรือหายนะครับท่านผู้ชมเข้าขั้นชิบหายกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากเมื่อวานนั้นเนี่ยมีข่าวสุดช็อกครับท่านแกนนำประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยโร่ครับท่านโผล่หัวกบาลก้มกราบทักษิณชินวัตรเว้ยเฮ้ยด้านสนธิลิ้มเดือดนะเนี่ยฟาดด้วยเฮ้ยพี่ชวนอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้หักหลังกปปสหรือไม่แล้วก็ได้มีการผงาดงำนะครับท่านผู้ชมเดือดครับท่านสุเทพหายไปไหนตอนนี้เฮ้ยคุณยอมรับได้เหรอแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับบรรดานกหวีดลอดช่องกปปสเฮ้ยอันนี้มันก็มองได้หลายแบบนะครับท่านผู้ชมบางส่วนก็มองว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรอีกบางส่วนละจ้าอีกบางส่วนนี้ก็บอกว่าเนี่ยอันนี้เป็นวิถีทางอีกวิถีทางหนึ่งที่เอาให้เอ้ยไอ้พวกที่มันเป็นศัตรูนะครับท่านผู้ชมให้มันมาอยู่อืมเป็นค่ารับใช้อะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรครับท่านสนธิเดือดนะเนี่ยอายไหมนกหวีดครับท่านถามถึงใครจ้าไม่รู้ถามถึงชวนหลีกภัยหรือว่าสุเทือกเทพสุบรรณนะครับท่านผู้ชมด้านตอนนี้ครับท่านสนธิญาณชื่นฤทัยในอธรรมไม่ใช่อันนี้ผิดผิดผิดโอ้ยคัดเลยเว้ยเฮ้ยบือบือสนธิญาณชื่อฤทัยในธรรมนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ทำอะไรบ้างอาหังกาครับท่านขย่มสามปอดันดับประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยทำลายกปปสสางแค้นสิบเจ็ดปีอะไรประมาณนี้อันนี้ก็น่าจะหมายถึงทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วตอนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปวะเฮ้ยสนธิญาณชื่อฤทัยในธรรมอย่ายอมนะเนี่ยตอนนี้ผมสนับสนุนคุณแล้วถามสนับสนุนได้อย่างไรต่อไม่ได้อะไรนะเนี่ยแค่สนับสนุนไปตามเรื่องตามราวเฮ้ยอย่าไปยอมนะเว้ยเฮ้ยต้องออกมาก่อม็อบนะเนี่ยเฮ้ยครั้งก่อนเห็นไปจับมือกับไอ้ตู่จตุพรข้างนี้แล้วยังไงต่อข้างนี้ถาวรเสนเนียมอีกข้างหนึ่งละจ้าหมอวรงค์นะแกเรื่องผู้ชมสามคนสี่คนนี้เขาหน้าตาอยู่แบบเนี้ยตอนจับมือ จตุพรเหรอจ๊ะอืมถามทำไมมันยิ้มแบบนั้นดีใจนะครับท่านผู้ชมได้เข้าแก๊งสลิ่มสักทีนี่โอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยโอ้ยหลังจากเมื่อวันก่อนครับท่านประวิตรเตรียมตกมันหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านมีการพัวพันนักข่าวนั้นเนี่ยส่วนวันนี้ล่ะจ้าวันนี้จตุพรเดือดนะครับท่านผู้ชมโวยลั่นเลยว่าเฮ้ยรับไม่ได้นะเนี่ยประเด็นไหนอีกแล้วเห็นไอ้หอกหักสักกระเบือนี้ดิ้นพลาดไม่หยุดยั้งทุกวันนะครับท่านผู้ชมจตุพรพรหมพันธ์ครับท่านหลังจากผิดพลาดนะเนี่ยในการฟันธงพังคาบ้านอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโพคุยวัวโตลั่นเว้ยค่อยกังขานะเนี่ยเจ้าสัวนายทุนแล้วก็สังคมนะเนี่ยมึนงงจริยธรรมประเทศแล้วหรือไรนั่งสลอนให้ทักษิณชินวัตรนะเนี่ยสอนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนั่งสลอนปลื้มความคิดนักโทษต้องคดีอะไรประมาณนี้เฮ้ยจตุพรเนี่ยเป็นนักโทษต้องคดีด้วยหรือเปล่านะเนี่ยอันนี้ประชาชนถามออกมานะเฮ้ยเป็นคำถามอะไรประมาณนี้แล้วก็ป้าผัวลุงข้างบ้านก็วิ่งมาถามอีกถามถามว่าอะไรเนี่ยถามว่าเนี่ยประชาชนบางส่วนเนี่ยนั่งสลอนฟังจตุพรเนี่ยมันคล้ายๆกับข่าวแบบนี้หรือไม่ผมก็บอกไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแล้วผมก็บอกต่อเพิ่มเติมเป็นการคาดเดานะเนี่ยบอกป้าผัวลุงข้างบ้านถามเมียอะไรอีกแล้วน้องนัทมันอิจฉานะเนี่ยเพราะอะไรจ้ามันพูดเนี่ยโอ้ยคนฟังนะครับท่านผู้ชมเท่ากับกระจุกยุกอุ๋ยหมออ้อยนะครับท่านหมาเห่าทีเดียวนี้เอ้ยจะได้ยินไหมว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแล้วทักษิณล่ะจ้าเดือดนะครับท่านไอ้จตุพรเดือดนะเนี่ยเจ้าสัวทำไมไปอย่างนั้นเฮ้ยทำไมประชาธิปัตย์ไปสวัสดีแบบนี้ไปก้มกราบได้อย่างไร เอ้ยอันนี้เขาก็มาตามเอาคืนนะครับท่านผู้ชมเอาคืนใครจ๊ะเอาคืนไอ้ตู่จตุพรครับท่านก็ไปที่ออกมาเสนอเสนอหน้าไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียววันก่อนแล้วเนี่ยออกมาบอกว่าเฮ้ยมองไปในแววตาเอ้ยอุ้งอิงหรือเปล่าไม่รู้แม่สภาพหน้าตาเหมือนกับจะไปงานศพอะไรประมาณนี้เลยไอ้เราก็เห็นหน้าจตุพรนะครับท่านผู้ชมสิ่งแรกที่ปรากฏออกมาเลยครับท่านคืออะไรเจ้าเนี่ยซีอุยที่อยู่เยาวราชนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ครับท่านได้อืมฌาปนกิจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ไอซีอุยนั้นก็เลยไม่ได้เห็นอีกนะครับท่านผู้ชมหน้าตาแม่มึงเอ้ยคล้ายจตุพรเหลือเกินกันเลยทีเดียวเฮ้ยแล้วเรื่องนี้ผมต้องขอร้องอีกหน่อยได้ไหมเนี่ยประชาชนทั้งหลายชอบมาพูดแบบนี้นะเนี่ยผมรับไม่ได้บอกอะไรจ้าเฮ้ยทำไมคุณจตุพรนั้นเนี่ยคำพูดคำจาเหมือนหน้าตากันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้อย่าไปพูดแบบนั้นนะเนี่ยมันไม่ดีแล้วยังไงต่ออ่ามาซื้อปลาหมึกอบน้ำผึ้งได้นะครับท่านผู้ชมเพียงแค่ add ไลน์ Nut View Shop ครับท่านสินค้ามากมายหลายหลากสั่งซื้อกันเข้ามาได้โอ้ยอร่อยอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมสินค้ามีหลากหลายครับท่านเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบแอลมอนด์ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเอ้ยห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านสั่งซื้อกันเข้ามาได้เอ้ยหรือว่าสแกนตรงนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมมันจะไปเด้งที่แอปพลิเคชัน ไลน์ กันเลยทีเดียวครับท่าน Nut View คือเสื้อนะครับท่านผู้ชมสี่ร้อยบาทพร้อมส่งขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านนึกขึ้นได้อีกแล้วว่าถามทำอะไรได้อีกแล้วเอามาตั้งไว้บนนี้นั้นเนี่ยถามตั้งบนนี้เราจะได้อะไรจ้ามันจะได้แดดไม่ลงหัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แต่ตู่จตุพรอย่าซื้อไปทำแบบนั้นนะถามทำไมเฮ้ยเดี๋ยวเสนียดมันจะมาติดเสื้อผ้ามันจะไม่ดีอะไรประมาณนี้มันจะต้องซักบ่อยแล้วซักทีนึงต้องใช้แบบไหนจ้าเนี่ยใช้โซดาไฟนะครับท่านผู้ชมราดด้วยแอลกอฮอล์อีกทีนึงครับท่านหรือว่าจะต้องใช้ดีเซลในการที่จะทำความสะอาดนั้นก็อาจจะเป็นได้เฮ้ยเออวิธีใหม่มาแล้วนะเนี่ยแบบคนอินเดียเลยเว้ยเฮ้ยสมมติพวกเสนียดจันทานเดินผ่านไปนะครับท่านผู้ชมเอาอย่างไรเอาน้ำนมนั้นเนี่ยราดครับท่านถามราดน้ำนมแล้วได้อะไรเฮ้ยมันเป็นการปัดเป่าเสนียดนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โดยวันนี้ครับท่านเดี๋ยวอาจจะมีคนถามไถ่มาอีกนะเนี่ยเฮ้ยตอนนี้อยู่พรรคภูมิใจไทยแล้วใช่ไหมถามทำไมเพราะว่าเสื้อนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นะเนี่ยผมอยากจะไปลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ครับท่านแต่ว่าหาเสื้อสีฟ้าไม่เจอนะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ถามอยากจะไปเจอใครบ้างในประชาธิปัตย์อยากเจอคนเดียวอยากเจอมาดามเดียคนอื่นล่ะจ๊ะอยากไม่อยากเจอเอ้ยเอออยากเจอเสี่ยต่อเฉลิมชัยศรีอ่อนนั่นเนี่ยอยากจะบอกไว้เฮ้ยเฮ้ยเสี่ยต่อนั่นเนี่ยหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพังเอ้ยรองหัวหน้าพรรคฟังทางนี้เนี่ยอย่าไปยอมนะเนี่ยชวนหลีกภัยมันจะเล่นตีกินนะเว้ยเฮ้ยพวกท่านอย่าไปยอมถามทำไมเนี่ยเราเป็นศัตรูกันศัตรูกันแต่ก่อนตอนนี้มาเป็นมิตรก่อนได้ไหมถามมิจฉาชีพหรือเปล่าบอกไม่รู้เอาให้ชวนเอาให้จุลินเอาให้บัญญัติอะไรพวกนี้หมดที่ยืนไปเลยอภิสิทธิ์ด้วยอีกตัวหนึ่งแล้วตอนนี้ไอ้เทือกล่ะจ้าไอ้เทือกอกตมนะครับท่านผู้ชมหรือจะสมรู้ร่วมคิดกับไอ้ตัวลูกมันก็ไม่อาจแน่ใจสุเทพเงียบหายนะครับท่านผู้ชมหลังจากเคยออกมาประกาศครับท่านเฮ้ยตอนนี้อภิสิทธิ์จะไปรับใช้ระบอบทักษิณแล้วใช่ไหมแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อตอนนี้ลูกชายไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยจะโล่ครับท่านมารับใช้นะเนี่ยอุ้งอิงถามอุ้งอิงใครอีกแล้วโอ้ยลูกสาวของทักษิณนะครับท่านผู้ชม ลูกไอ้เทือกครับท่านมารับใช้ลูกทักษิณนั้นเนี่ยเป็นภาพที่อยากจะเห็นเหลือเกินกันเลยทีเดียวขาดอีกคนนึงใครวะเนี่ยชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอยากจะเห็นภาพนี้เหลือเกินถามทำไมจงแค้นจงชังกับไอ้พรรคแหวหักสักเวนี้จังมันเป็นที่ ดี เอ็น เอ นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านมีสถานการณ์เร่งด่วนมานะครับท่านผู้ชมหลังจากนี้นั้นไม่รู้ว่าจะลาจากหน้าจอไปไหนเฮ้ยลาจากหน้าจอจนไม่ได้เจอกันอีกเลยหรือเปล่าถามสำหรับใครจ้านายเสรีวงษ์มนเท่าไม่ใช่อีกแล้วว่ะผิดผิดนายเสรีวงษ์มนทาครับท่านหลังจากที่ใช้เวลาชั่วนาตาปีเคยออกมาคุยโวโตลั่นหรือไม่ไม่แน่ใจสามแสนเสียงของคนกทมมีมาตรฐานมากกว่าสิบล้านเสียงต่างจังหวัดแล้วก็ออกมาบอกเลยงั้นสลิมมึงแตกสามัคคีแบบนี้เฮ้ยแบบนี้ยกประเทศให้เขาไปเลยดีไหมเนี่ยสลิมแตกความสามัคคีแบบนี้ฉันจะเลือกได้อย่างไรอะไรประมาณนี้ไม่รู้จะเลือกพรรคไหนดีแล้ววันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าดรเสรีของผมนั้นออกมาเสลอเผยอปากอ้ากว้างอีกหรือไม่ไม่มีทั้งคำว่าเสลอไม่มีทั้งเผยอปากอ้ากว้างเพราะดรเสรีนั้นอ้าปากกว้างอยู่แล้วดรเสรีครับท่านโผล่หัวกระบาลแล้วเนี่ยคุยโวลั่นครับท่านไม่เอาแล้วเว้ยเฮ้ยประกาศวางมือเลิกอุ้มเลิกแบกครับท่านลั่นพอกันทีนะเนี่ยชีวิตนี้นักการเมืองพันนี้ไม่เอาแล้วครับท่านเสรีท้อใจนะเนี่ยหลังจากที่ออกมาบอกไม่กี่วันก่อนครับท่านฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ไหวเชียร์แล้วนะวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเสรีไม่ไหวแล้วนะครับท่านผู้ชมประกาศวางมือครับท่านเฮ้ยวางมือไว้ตรงไหนวะเนี่ย วางมือไว้บนนี้หรือว่าวางมือไว้บนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่มันบอกว่าวางมือแล้วทีนี้กูจะวางมือไว้ตรงไหนได้บ้างวะเนี่ยไม่อาจแน่ใจก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมเสรีวงษ์มนเท่าครับท่านประกาศนั้นเนี่ยพอกันทีวางมือไว้ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยแล้วกูจะไปอย่างไรต่อวะเนี่ยก็ขอให้จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดไม่ใช่ เอาอันนั้นแผ่เมตตาโอ๊ยไม่ใช่โอ๊ยตายแล้วผิดอีกแล้วอิติปิโสภควาก็ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเสรีวงษ์มณฑาท้อใจครับท่านแล้วก็ยังยกนะเนี่ยไม่มีใครดีเท่าตู่แล้วอะไรประมาณนี้แต่มันเรียกว่าลุงนะครับท่านผู้ชมแต่ขออภัยครับท่านมันไม่ได้เป็นพ่อเอ้ยไม่ใช่เป็นพี่ชายของพ่อผมแต่อย่างใดสำหรับประยุทธ์อะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นประชาชนท่านอื่นๆนะเนี่ยเฮ้ยผมก็จะมีสัมมาคารวะนะครับท่านผู้ชมแล้วทำไมแบบนี้ไม่ค่อยมีเฮ้ยมันต้องเลือกกับคนที่มีครับท่านเสรีโอดท้อนั้นเนี่ยช่วงนี้วังเวงจริงๆทำให้ตัวมันเองเนี่ยรู้สึกท้อจนไม่อยากจะทำอะไรในหน้าที่เอ้ยสื่ออีกต่อไปอะไรประมาณนี้ก็อย่าว่ากันนะเออมึงไปเหอะดีไม่ใช่ก็อย่าว่ากันนะหากหมดไฟจะทำมันเหนื่อยจริงๆค่ะเหนื่อยใจมากกว่าเหนื่อยกายนะคะตอนนี้คิดหนักในการทำหน้าที่ค่ะเหมยมีแต่คนเกรงใจคนเลวและปล่อยให้ทำตามใจต้องการจะผิดอย่างไรไม่มีใครกล้าห้ามกล้าขวางชาติบ้านเมืองเฮ้ยวิปริตเต็มที่แล้วนะเนี่ยอะไรประมาณนี้ก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเอ้ยเฮ้ยเสรีอย่าไปยอมนะเนี่ยถ้าเป็นผมคงจะต้องทวงถามว่าเฮ้ยจตุพรมึงจะออกมาเดินม็อบกี่โมงถามม็อบถูพื้นหรือเปล่าบอกยังไม่ใช่ไอ้ตัวออกมาลั่นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันแน่เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยสิงหาคมอะไรประมาณนี้ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างไม่รู้ม็อบไปกับไอ้มดลูเมนหรือยังนะครับท่านผู้ชมหลังจากไอ้ตู่จตุพรครับท่านศาลเปี้ยงแล้วเนี่ยสั่งคุกเว้ยเฮ้ยถามสั่งคุกเท่าไหร่จ้าห้าปีนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมเรื่องนี้ไม่รู้บ้างเหรอเนี่ยสำหรับใครจตุพรเห็นรู้เรื่องคนนั้นไปหมดนะครับท่านผู้ชม ตาอินตานากับตาเหลอะไรสักแม่สักอย่างหนึ่งรู้ไปหมดทุกเรื่องเรื่องตัวเองไม่รู้นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แทบจะมุดหัวหนีแล้วมึงเอ้ยทีนี้คืออ๋อ จัดม็อบก็ลำบากอีกนะครับท่านผู้ชมออกไปจัดม็อบเดี๋ยวมันจะมีคนคนหนึ่งอักษรย่อคอควายครับท่านเตรียมไว้แล้วตอนนี้ถามเตรียมอะไรจ้าไอ้ตัวออกไปเมื่อไหร่นะครับท่านผู้ชมไปยื่นศาลครับท่านให้ถอนประกันนั้นเนี่ยเนื่องจากว่ายุยงปลุกปั่นสร้างสถานการณ์ให้บ้านเมืองไม่สงบสุขหรือเปล่านะเนี่ยนี่ผมไม่ได้จะไปยื่นนะถามทำไมมึงไม่ไปยื่นไม่ใช่เรื่องของผมนะครับท่านผู้ชมถูกไหมครับท่านถ้าเกิดต้องเขียนอะไรที่มีเอกสารเกี่ยวกับไอ้ตู่จะดูพอนี้ท่านไม่สงสารผมบ้างเหรอถามทำไมอีกแล้วมือมันจะติดเสนียดนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั่นก็ช่างกับแม่มันไปก่อนครับท่านแต่ตอนนี้นะเนี่ยประชาธิปัตย์ครับท่านหลังจากชวนหลีกภัยแทบจะมุดดินหนีกันเลยทีเดียวหรือเปล่าตอนนี้นะครับท่านผู้ชมถามมาได้ครับท่านหรือไม่ได้ถามก็ไม่รู้เฮ้ยจะเอาหน้าที่ไหนไปบอกคนภาคใต้อะไรประมาณนี้จะต้องเอาหัวไปไว้ที่ไหนมึงก็ไว้ที่เดิมแหละมึงเอ้ยบนหัวกระบาลเนี่ยอย่าให้หลุดประชาธิปัตย์ส่งชื่อเฉลิมชัยศรีอ่อนครับท่านเดชอิศขาวทองนะเนี่ยนั่งครมอิงหนึ่งอะไรประมาณนี้ส่งชื่อแล้วแจ้งเข้ามาสิบสี่ชั่วโมงก่อนครับท่านเฮ้ยแต่ข่าวข่าวมันช่างจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้เว้ยเฮ้ยประชาธิปัตย์นะเนี่ยออกมาดิ้นด้านไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเฮ้ยน้องหนูไม่มีปัญหาเหรอเนี่ยที่เฉลิมชัยศรีอ่อนกับใครวะเนี่ยเลขาธิการพรรคจะมาอืมมีปัญหาหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้รู้รู้ว่ามีปัญหากับชวนครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้มันเป็นศัตรูผมนะครับท่านผู้ชมผมก็เลยต้องไอ้นั้นหรือเปล่าไม่ใช่ครับท่านเพราะว่าท่านชวนเนี่ยเขาเป็นคนดีนะเนี่ยเห็นไหมผมมองมองแล้วเป็นอย่างไรมองแล้วผมก็จะต้องเอาเอ้ยวิถีของชวนหลีกภัยนี่มาใช้เว้ยเฮ้ยพ่อผมก็สั่งสอนมาแบบนี้นะเนี่ยนัดถามมีอะไรจ้าพ่อโตไปนะเนี่ยใช้ชีวิตอย่างไรก็ได้ถ้าลูกอยากจะเป็นคนดีต้องทำอย่างไรพ่ออย่าเป็นแบบประชาธิปัตย์พรรคนี้ลูกก็จะดีอย่างไม่หยุดยั้งเกินเลยทีเดียวไอ้เราก็ขอบคุณพ่อมากเหลือเกินแล้วเป็นอย่างไรต่อเอออีกข่าวหนึ่งครับท่านประชาธิปัตย์ก็ออกมาลั่นนั้นเนี่ยลั่นว่าอะไรอืมยังไม่ได้รับเทียบเชิญนะครับท่านผู้ชมในการร่วมรัฐบาลส่งเข้าประกวดมาเมื่อสี่ชั่วโมงก่อนครับท่านแต่ตอนนี้กลับมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยสำหรับใครจะเนี่ยเจี๊ยบอมรรัตน์โชติประมิตรกุลนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โอ้ยอืมมีปัญหาคาราคาซังเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมเพื่อไทยไม่ดีอุ้งอิงอย่างนั้นตอนไปหาเสียงเป็นอิงอิงนะครับท่านผู้ชมเอ็งเอ็งอะไรประมาณนี้วันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าเฮ้ยรุ่นนี้ไม่มีปัญหาลาออกครับท่านเจี๊ยบอมรรัตน์นะเนี่ยบอกหาเสียงได้เต็มที่ครับท่านโวลั่นนะเนี่ยตอนนี้ตัวมันเองเนี่ยพร้อมมากพร้อมช่วยพรรคประชาชนหาเสียงเต็มที่ไม่ต้องห่วงจะไปลาคลอดนะครับท่านเฮ้ยตายแล้วตายแล้วอันนี้ก็เรื่องจริงนะเนี่ยถามทำไมจ้ารุ่นนี้ไม่ต้องลาคลอดหรอกถามทำไมโอ้ยไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับท่านผู้ชมเจี๊ยบอมรรัตน์นี่ผมต้องสารภาพแล้วเว้ยเฮ้ยวันนี้ถามทำไมจะเก็บงำมานานเฮ้ยคุณเจี๊ยบอมรรัตน์นี่เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แปลกๆนะครับท่านผู้ชมผมดูแล้วเนี่ยถามทำไมจ้าเฮ้ยไม่รู้อ่ะตอนโพสต์ เฟซบุ๊ก ก็จะมีคำว่า เอส ยู เอส อะไรประมาณนี้มันดูเหมือนกับว่าช่างแม่มึงเอ้ยสถุนนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมว่าผมก็หยาบแล้วแล้วเจอเจี๊ยบอมรรัตน์ล่ะจ้าโอ้ยกูดูสุภาพไปเลยนะครับท่านผู้ชม อ่าก็เอาเรื่องใต้สะดือมาครับท่านอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวอ่าเจี๊ยบอมรรัตน์โพสต์ทวิตเตอร์ระบุเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้พรรคประชาชนรอบนี้ตัวมันเองเนี่ยเต็มที่รุ่นนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องลาคลอดเอ้ยโอ้กูก็ไม่ห่วงมึงหรอกถามหน้าแม่งก็อืมทำตัวเหมือนหน้าตาอีกนะครับท่านทุเรศอัปปีข้ามผ่านมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับสนธิลิ้มทองกุลแล้วก็วันอยู่บำรุงหลังจากสนธิเผยเคยให้เงินสดนะเนี่ยเฉลิมอยู่บำรุงเกือบห้าร้อยล้านบาทครับท่านเฉลิมขอขยายพรรคนะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อวัวอยู่บำรุงไม่ใช่ไม่ใช่ผิดวันวันวันโอยตายแล้วกูตาฝาดแบบนี้วันอยู่บำรุงลั่นด้วยความเคารพอย่าขี้โม้เยอะอย่าโม้เยอะนะครับท่านผู้ชมบอกกับใครเจ้าเนี่ยบอกกับสนธิลิ้มทองกุลทีนี้กูไม่รู้ว่าใครเป็นเรื่องจริงเรื่องไม่จริงแล้วนะเนี่ยแต่สนธิเดือดนะครับท่านไอ้พวกนกหวีดทั้งหลายแหล่นะเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้หักหลังแล้วใช่ไหมสุเทพชวนอ่าแล้วก็บอกอะไรต่อเฮ้ยหลังๆนั้นเนี่ยเสียงชวนเริ่มที่จะแหบแห้งลงทุกทีหลังๆเริ่มที่จะเป็นใช้คำว่ามติพรรคเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าหน้าแห้งเลยนะครับท่านพรรคเราเป็นพรรคการเมืองคนดีนะเนี่ยผมอุตส่าห์ไปลงไปเอออะไรวะรณรงค์ภาคใต้หาเสียงไม่ให้คนเลือกพรรคเพื่อไทยเฮ้ยเพราะว่าเนี่ยเขาไม่เคยให้งบทำถนนเขาไม่เคยอะไรวะอย่างนั้นอย่างนี้เขากลั่นแกล้งคนใต้ทีนี้ผมก็ฟังแล้วอุ้ยกูมีไอเดียบรรเจิดเลยถามยังไงจ้ะเนี่ยต่อต้านประชาธิปัตย์ทุกรูปแบบนะครับท่านผู้ชมไปพรรคหอกหักสากกระเบือนี้จะไปที่ไหนถามทำไมจ้ามันก็จะต้องโดนแบบนี้หรือเปล่านะครับท่านดีแต่ปากสากตีหัวก็ต้องยกให้พรรคหอกหักสากกระเบือนี้เลยครับท่านส่วนตอนนี้นะเนี่ยนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติเตือนระวังปลาหมอคางเหลี่ยมเอ้ยประชาธิปัตย์ผสมพันธุ์นะเนี่ยระวังจะโดนกินหมดบ่อแล้วก็จะสูญพันธุ์นะครับท่านผู้ชมสำหรับประชาธิปัตย์อะไรประมาณนี้โดยทักษิณเป็นปลาหมอคางเหลี่ยมครับท่านส่วนไอ้นิพิฏฐ์นี้เป็นปลาหมอหัวหลิมนะครับท่านผู้ชม รู้หัวแหลมวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่หัวทุยยังไม่มีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมเอ๋ยเจี๊ยบอมรรัตน์มันจะออกมารูปไหนต่อครับท่านตอนนี้นะเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมแต่รู้สึกไม่ค่อยชอบหน้าเจี๊ยบอมรรัตน์สักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเฮ้ยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางต้องรีบจิบปิดการแถลงก่อนเดี๋ยวมันจะเดือดไปมากกว่านี้นะครับท่านผู้ชมเอ้ยจึงขอจบการแถลงไปก่อนครับท่าน